TO BE NUMBER ONE เนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้น เขาให้ทุกอย่างครับ ความรู้ฝึกอาชีพ อาวุธป้องกันตัวเอง อาวุธที่ให้ผมมาก็คือภูมิคุ้มกันทางจิตใจนะครับ ที่ทำให้ผมเข้มแข็งครับ ไปสู้กับโลกภายนอก สวัสดีครับ ผมนายปิยะก้างปีชาอายุ ยี่สิบสี่ ปี อดีตเคยเป็นประธานชมรม TO BE NUMBER ONE รุ่นที่ เก้า ของศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรีครับ ปัจจุบันตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมครับ ชั้นปริญญาตรี ผมเรียนแค่วันอาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ทำงานรับจ้างเลี้ยงกุ้ง คือผมเนี่ยตอนเด็กๆนะครับเวลาผมไปเรียนนี่ครับ ก็จะมีเพื่อนรังแกผม แล้วอยู่มาวันหนึ่งนี่แหละครับ เรารู้สึกแบบว่าอยากเท่ครับ อยากอยากโชว์เพื่อน ขอเพื่อนดูดบุหรี่มั่ง แล้วลองกินเหล้าไปทั้งมึนเมาครับ แล้วมันทำให้แบบใจเราร้อนขึ้นนะพี่ ผมก็ไปครับ ไปกับเพื่อนที่แบบตีกันยิงกันอีรันฟันแทงกันนะครับ ตกกลางคืนก็มานั่งรวมกลุ่มกัน รวมตัวกันทำระเบิดทำปืนอะไรตามภาษาวัยรุ่นนะครับ แล้วก็นัดกันกับฝั่งนู้นนะครับ ไปถึงพวกผมก็ปาระเบิดไปเลยครับ แล้วผมก็ทำไงดีคุยกับเพื่อน เพื่อนก็จะชวนหนีคดีครับ หนีคดีหัวทุกคนหนีไปทุกที่เลยครับ หนีได้ประมาณจากสิบเจ็ดอันนั้นอายุยี่สิบปี ผมหนีกลับมาบ้าน แล้วก็เกเรตามภาษาวัยรุ่นนะครับอีรันฟันแทงไปเรื่อย แล้วแบบว่าเข้าตาตำรวจนะครับ ตำรวจก็ช้ามากลับบ้านมาจากทำงาน ตำรวจก็มาล็อกขึ้นศาลปุ๊บส่งเขาเรือนจำเลยครับ ตอนแรกเลยนะครับ ไปอยู่เรือนจำได้แปดเดือน แต่ถือว่าเรายังโชคดีนะครับ ที่ตอนนั้นเราอยู่ในเยาวชน ศาลก็เลยพิพากษาให้ผมเนี่ยมาศูนย์ฝึกลาดลีเขตสองเนี่ยครับ แรกๆก็เกนะครับ ต่อยกับเขามั่ง ดื้อมั่งอะไรมั่ง แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับ ก็ย่านะครับ เยี่ยมญาติออนไลน์ ย่าเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้หนูเป็นคนดีนะ อยากให้ออกมาอยู่กับแม่ไวๆ แม่รออยู่ ผมก็คิดแล้วครับว่าทำยังไงครับ ที่จะได้ผมออกไปให้โดยเร็วที่สุด แล้วผมก็ไปยืนมองพวกชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยครับ แล้วก็มาเจอครูนกนี่แหละครับ ครูนกก็แนะนำว่าเนี่ยจะมาเข้าชมรมไหม ผมก็เลยโอเคครับครูตกลงเข้าชมรม TO BE NUMBER ONE เข้ามาแรกๆครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ เขินเก่ง แล้วเข้ามาในชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยครับ ผมรู้เลยครับว่าไอ้สิ่งที่ผมไม่เคยทำเนี่ย คือผมได้ทำการแบบให้ความรู้น้องๆ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเป็นผู้นำได้ครับ ก็สอนน้องๆ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ที่รับสมัครสมาชิกที่จะไปแข่งขัน TO BE NUMBER ONE ระดับภาค ผมก็สนใจครับ ผมก็เลยเดินไปบอกคุณนกว่าเนี่ย ผมขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ ไปแข่งขันพูดที่จังหวัดปทุมธานีครับ ตอนแรกนะครับตื่นเต้นนะครับว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าครับก็ซ้อมกันสมาชิกชมรม To Be Number One ช่วยกันคิดคำพูดช่วยกันคิดท่าแต่ มันมีอยู่วันหนึ่งครับผมรู้สึกแบบว่าผมทำไม่ได้ครับก็ท้อแบบไม่ไม่อยากทำแล้วครับอยากจะกลับมาเกเรอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ครูนกนี่แหละครับเดินเข้ามาบอกว่า สู้ๆครับ เราเป็นตัวตนของตัวเองเราชอบอะไรเราไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างว่าเขาจะพูดยังไงผมก็ฟังครูนก ไม่แคร์ครับไปถึงเวลาวันแข่งปุ๊บก็ไปขึ้นเวทีก็เราก็คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผลปีนั้นก็คือ ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับถึงผมจะไม่ผ่านผมก็ไม่ท้อนะครับผมก็อยู่ To be number one เนี่ยยันจนผมปล่อยนะครับทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับ ถ้าผมยังไม่เจอโครงการ To be number one ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าชีวิตผมจะเป็นยังไงอาจจะตายข้างในเพราะเราเก๊เพราะเราคิดไม่ได้จนผมมาเจอโครงการ To be number one ทำให้ชีวิตผม เปลี่ยนไปจากเป็นคนอารมณ์ร้อนก็เป็นคนอารมณ์เย็นทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังตลอดนะครับ จนกระทั่งชีวิตผมเนี่ยดีขึ้นเพราะ To be number one อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับว่าชีวิตเราเปลี่ยนกันได้ครับ To be number one เนี่ยทำให้ชีวิตพี่เนี่ยดีขึ้นเขาให้ทุกอย่างครับความรู้ฝึกอาชีพอาวุธป้องกันตัวเองอาวุธที่ให้ผมมาก็คือภูมิคุ้มกันทางจิตใจนะครับที่ทำให้ผมเข้มแข็งครับไปสู้กับโลกภายนอกได้ครับ